ครับสวัสดีครับพี่ๆน้องๆชาว YouTube นะครับ อยู่กับผมช่องนนท์ไฟเตอร์ครับ วันนี้รับหน้าที่ขับเจ้าฟูโซนะครับ นี้ก็ภาพอาจจะสั่นๆหน่อยนะครับ นี่ก็พามาชมการทำงานของทีมงานเรานะครับ ก็ยังอยู่ที่เดิมครับ กับงานสี่เลน ทางก็ หนืดเป็นบางที่ครับ ก็จะวิ่งได้ประมาณเกียร์สอง เร็วกว่านั้นไม่ได้ครับโยก เมื่อคืนก็เจอมือดีครับ เอาตะปูมาวาง โดนกันหลายทีมเลย ในทีมงานเราก็วิ่งกันเจ็ดคันครับ อาจจะไม่ค่อยลั่นเท่าไหร่ครับ โอ้โหแปรดแปรดกันเลย ตรงนี้ต้องใส่เกียร์เกียร์หนึ่งครับ สองไม่รอด โอ้ย เสียงแหนบหักเหลือเกิน งานก็วิ่งไม่ไกลครับ ไปกลับประมาณโลครึ่งครับ คลิปนี้อาจจะสั่นๆหน่อยนะครับ ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยครับ พอดีขับรถไปด้วย ถ่ายคลิปให้พี่ๆน้องๆกันได้รับชมกันครับ นี่ก็จัดแจ็คนะครับ อ่ะก็ถึงที่เทแล้วครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเทดินสักครู่ครับ อ๋อเทดินเรียบร้อยครับ นี่ก็จะมีแทรกเตอร์ครับ ดี ซี ครับ คอยทำทางไว้กลับรถให้ครับ โอ้ได้หน้ามาควันท่วมเลย โอ้ สุดจัดครับ นี่ก็เทดินเสร็จก็มารับตั๋วทางนี้ครับ จะมี พนักงานบริษัทครับ คอยแจกตั๋วครับ แจกตั๋วกันตรงนี้เลย เดี๋ยวผมรับตั๋วแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับตั๋วก็จะประมาณนี้ครับเขียนชัดเจนครับ เมื่อเช้าก็เกรดเดอร์ก็มาทำทางให้ครับ แต่ก็ ทางก็มียุบบางที่ครับ ค่อนข้างโยกครับ ก็ลอกน้ำเหมือนเดิมครับ ยี่สิบไร่ รถดำต้องจอดรอครับ ตรงที่ขุดก็ดินค่อนข้างแข็งครับ ไม่มียุบเลย ยุบตรงทางออกไม่กี่ที่ครับ แล้วก็มาถึงที่ขุดแล้วครับ ก็จอดรอสองคัน กับแคท สามหนึ่งสอง ดี เช่นเคยครับ ควบโดยจานหมอย โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ